สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่าน อ่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยมานำเสนอรัฐบาลไทยของปู่สังขะ กับพ่อกมสิบเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้พักลาวพัฒนาท่านผู้ชมมื้อนี้วันเสาร์เนาะคะเนาะเสาร์อาทิตย์ขอลง รัฐบาลไทยให้พ่อแม่พี่น้อง จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ลงรัฐบาลไทยแล้วเดี๋ยวจังลุยลาวต่อท่านผู้ชม เป็นจังไดท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่เมื่อวานนี้ ลาวพัฒนา ตกมาตายท่านผู้ชมเมื่อวานนี้แอดมินหนูน้อยตกมาตายรูดหนึ่งกับสองท่านผู้ชมเมื่อวานนี้มันใจแห้งแห้งท่านผู้ชม ว่าฐานหนึ่งบ่มา สองจังไดก็หนีบ่รอด ดักไว้ ทั้งหนึ่งทั้งสอง ทั้งเจาะทั้งวินท่านผู้ชม ตกมาตายหงายหลังทนบัดเดียวท่านผู้ชม บ่มีพ่อโตมาสาม เลขเด่นหนึ่งสองสาม บ่เอาสามฟันผิดโตท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยกราบขอโทษพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเด้อหลุดท่านผู้ชมทั้งเด่นทั้งเจาะทั้งวิน หลุดสู่หม่องสู่บอนท่านผู้ชมเอาสู่กันใหม่เนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องสิสู้ไปกับแอดมินหนูน้อยบ่ล่ะท่านผู้ชม ตกมาตาย เอาจังใดก็สู้กันใหม่เนาะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามต่อรัฐบาลไทยกันก่อนเนาะค่ะเนาะ รัฐบาลไทยของปู่สังขะกับพ่อกมสิบท่านผู้ชม สำหรับรัฐบาลไทยล่าสุดงวดที่ผ่านมา เลขปู่สังขะท่านผู้ชม หนูน้อยได้บอกอยู่เนาะค่ะเนาะว่า เลขเด่นปู่สังขะแม่นมากเด้อค่ะเด้อหนูน้อยว่างมา หลายงวดแล้วดิท่านผู้ชมว่างมาโดนแล้ว เลขเด่นปู่สังขะเป็นเด่นบนล่าง แม่นมากเด้อท่านผู้ชม เลขวิน บ่มาท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเลขเด่นปู่เข้าทั้งศูนย์ทั้งสองเจาะบ่แตกเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลย ปู่สังขะกับพ่อกมสิบเด้อค่ะเด้อ พ่อกมสิบท่านผู้ชม พ่อกมสิบล่าสุด งวดที่ผ่านมาเด่นวิ่งรูดหา เน้นล่างกันบนมาทั้งบนทั้งล่างเป็นตัวกลับ แม่นมากท่านผู้ชมสำหรับพ่อกมสิบเอาสำหรับคลิปนี้งวดนี้มาตามกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางพ่อกมสิบ เน้นรูดเด้อท่านผู้ชมเน้นรูด เด่นวิ่งรูดตัวเดียว มาเบิ่งของปู่สังขะก่อนเนาะค่ะเนาะแอดมินหน่อยขอขอบคุณ ปู่สังขะกับ พ่อกมสิบเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ รัฐบาลไทยปู่สังขะ เลขวิน เลขวินปูสามตัวแตกดีอยู่เด้อท่านผู้ชมสำหรับเลขวินปู เลขเด่นแม่นทั้งไทยทั้งลาวเด้อค่ะเด้อคลิปหน้าเจอกัน ลาวพัฒนาปู่สังขะเด้อท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาเบิ่งรัฐบาลไทยกันก่อน เลขวิน ห้าแปดหนึ่ง สี่สามหก สามตัวเลขวินปูสิแตกอีกบ่น้อท่านผู้ชมงวดนี้ มองหนึ่งหันเลขวินบ่มา มาเลขเด่น เด่นนี่ท่านผู้ชมเลขเด่นของปู แม่นมากนะคะแม่นมากเด้อท่านผู้ชมเลขเด่นเด่นบนล่างนะคะเด่นสองตัวบนล่าง เด่นแปดกับหก จับคู่มีห้าแปด หนึ่งสี่ สามหก เก้าสอง สามตัวมี ศูนย์หกสาม ห้าหกสอง และเจ็ดแปดสี่ อ่ะท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ วินห้าแปดหนึ่งสี่สามหก ท่านผู้ชมเลขวินปูนี่ปูสิว่างมาให้แบบตรงๆเด้อค่ะเด้อเลขปูแทบจะบ่ต้องกลับเด้อท่านผู้ชม อย่างเช่น ถ้าแปดมา ก็สิเป็นห้าแปด แปดหนึ่งแปดสี่แปดสามแปดหกแทบจะบ่ต้องกลับเด้อท่านผู้ชม ต่อมาของพ่อกมสิบ พ่อกมสิบท่านผู้ชม เข้าไปทั้งสองทั้งศูนย์ห้าทั้งสองห้านะคะ งวดนี้ตามกันต่อ วิ่งรูดตัวเดียวเน้นล่างกันบนนะคะ เด่น ตัวเดียว งวดนี้พอหายมาเป็นบนล่างเด้อท่านผู้ชมเน้นล่างกันบน บนล่างนะคะเน้นล่างกันบน วิ่งรูด เก้าตัวเดียว จับคู่ มีศูนย์เก้า สองเก้า สี่เก้า หกเก้า แปดเก้า เอาไปจับใส่กับของปูใดบ่ท่านผู้ชมงวดบ่ต้องหันเลขพอกมสิบเลขเด่นพอกมสิบเอาไปจับใส่กับของปูใดอยู่ดิท่านผู้ชม บ่หันของปูได้ศูนย์กับสองมันบ่ ของพ่อกมสิบได้ห้าท่านผู้ชมงวดนี้พ่อกมสิบได้เก้าของปูได้แปดกับหก ลองเอาไป จับเบิ่งก็ได้เด้อท่านผู้ชม เก้าแปดเก้าหก สองคู่ เก้าแปดเก้าหกท่านผู้ชมเก้าแปดเก้าหกได้สองคู่เท่านั้น บนล่างนะคะ บนล่างไปกลับด้วย อ่ะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ ตำไทยเด้อท่านผู้ชม ตำไทยแซ่บแซ่บงวดนี้สิแซ่บบ่ท่านผู้ชม สองพัน ลองเอาไปจับใส่กันเบิ่งก็ได้เด้อค่ะเด้อ เก้าแปดเก้าหก สองคู่เท่านั้น งวดเบิ่งหันคันจับใส่ก็ของปู่สังขะสิได้ ห้าศูนย์ห้าสอง เอาท่านผู้ชม อีหลีติ อีหลีท่านผู้ชม เอาถ้ามากคือขว้างเก่าท่านผู้ชม ถ้าเลขมากคือขว้างเก่าก็ได้สองคู่เท่านั้นตัวนี้ นี่แหมท่านผู้ชม ห้าศูนย์ห้าสอง ป้าท่านผู้ชมเส้นผมบังภูเขา เอาท่านผู้ชมลองจับเบิ่งเด้อค่ะเด้อก็เทือมันมาก็เทือมันได้ สองคู่เท่านั้นท่านผู้ชมสองคู่บนล่างไปกลับ โศกสิบ่เข้าข้างอยู่บ่ท่านผู้ชม เก้าแปดเก้าหก หรือว่าแปดหกเด้อค่ะเด้อเลขปูนี่กอดข้อกันมานำได้เด้ท่านผู้ชม เก้าแปดเก้าหกหรือแปดหก เอาสี่คู่นะคะเนาะกันพลาด เทื่อโศกเข้าข้างท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูหน่อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด้อสวัสดีค่ะ